ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรู้เขารู้เรา วันนี้แอดจะขอพาเพื่อนๆไปดูคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ที่เขาพูดถึงสนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามฟุตบอลของทีมชาติไทยของเรา หลังมีแฟนบอลไทยท่านหนึ่งของเราได้ทำการออกแบบการปรับปรุงของสนามแห่งนี้ไว้เป็นสองแบบ นั่นก็คือแบบที่หนึ่ง มีหลังคาทั้งสองด้าน ซึ่งในปัจจุบันสนามราชมังคลามีหลังคาแค่ด้านเดียว และแบบที่สอง แบบไม่มีลู่วิ่ง โดยในปัจจุบันนะครับ สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ มีความจุอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง จากเดิมที่มีความจุที่ หกหมื่นห้าพัน ที่นั่ง ในช่วงของการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และนอกจากนี้ยังเป็นสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ ห้าสิบห้า ของโลก และเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของเอเชียอีกด้วย และก่อนที่เราจะไปฟังความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับ แอดต้องบอกก่อนนะครับว่า แอดใช้เครื่องมือแปลภาษาอัตโนมัติ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆก็สามารถดูคลิปต้นทางได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และหลังจากคลิปวิดีโอนี้ได้เผยแพร่ออกไป ชาวเวียดนาม เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราลองไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เมื่อมองไปยังประเทศไทย พวกเขาลงทุนในฟุตบอลอย่างจริงจัง และเป็นมืออาชีพมาก ดังนั้น พวกเขาจึงสมควรเป็นเบอร์หนึ่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบในประเด็นนี้ว่า เบอร์หนึ่งของอาเซียนเป็นของคนไทยอีกแล้ว แต่ถ้าไทยเพิ่มความแข็งแกร่งมากกว่านี้ในเวทีของเอเชีย ไทยก็คงไม่ต้องกังวล คอมเมนต์ที่สองนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า แบบแรกของการปรับปรุงสนามแห่งนี้ มันค่อนข้างคล้ายกับสนามซาลัมของมาเลเซียที่มีความจุ แปดหมื่น ที่นั่ง ซึ่งต้องขยายความนิดนึงนะครับ สนามซาลัม เป็นสนามเหย้าของทีมซาลังงอในลีกมาเล ซึ่งมีความจุทั้งหมดอยู่ที่ แปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่งนั่นเอง คอมเมนต์ที่สามนะครับ คนนี้มาคอมเมนต์แบบแหวกแนวว่า กลับบ้านไปดู เอ็น บี เอ ดีกว่าแอดมิน ปีนี้การแข่งขันคงจะเข้มข้นมากเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสนามแห่งนี้ สนามขนาดเล็กและสวยงามที่ผ่านการใช้งานมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ไอเดียการปรับปรุงในแบบที่หนึ่งของแฟนบอลชาวไทยนั้น มันดูคล้ายๆกับสถาปัตยกรรมของสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของกัมพูชาที่กำลังจะสร้างเสร็จ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้นะครับ เขาหมายถึงสนามกีฬาแห่งชาติของกัมพูชาที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยทุนจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเอง คอมเมนต์ที่หกนะครับ คอมเมนต์นี้จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทย ที่เขาได้มาให้ความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่า ปัญหาของราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ไม่ใช่หลังคา แต่เป็นส่วนนอกของสนาม และหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้ว่า สมาคมฟุตบอลกำลังตั้งตัวได้ครับ มีผู้สนับสนุนรายใหญ่มากมาย ผมว่าในอนาคตอันใกล้ประเทศไทย จะมีสนามบอลเป็นของตัวเองอย่างแน่นอน ไม่ต้องพึ่งพาสนามของรัฐบาล อดทนรอกันก่อน คอมเมนต์ที่เจ็ดนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า เอาจริงๆ ผมอยากให้ทำทั้งสองแบบ แต่อยากให้ทำแบบมีหลังคาทั้งสองด้านก่อน ถ้างบไม่พอ หลังจากนั้นค่อยทำแบบไม่มีลู่วิ่ง รับรอง ถ้าทำได้สองแบบนี้ คงติดท็อปสนามที่ดีที่สุดในเอเชียอย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่แปดนะครับ เป็นการออกแบบการปรับปรุงที่ทันสมัยมากเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สนามฟุตบอลของฉัน ติดอันดับสนามฟุตบอลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะ ส่วนสนามเหล่านี้มันดูเก่าแล้ว แอดไม่แน่ใจนะครับว่าเขาพูดถึงสนามไหน น่าจะอวยประเทศของตัวเองนะครับ คอมเมนต์ที่สิบนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ฉันคาดการณ์ว่าจะมีการลงทุนในไทยเป็นจำนวนมาก เพราะความไม่มั่นใจในเวียดนาม คอมเมนต์ที่สิบเอ็ด มันคือสนามคัมป์นู Made in Thailand ชัดๆ ต้องขยายความนิดนึงนะครับ สนามคัมป์นู เป็นสนามเหย้าของสโมสรบาร์เซโลนาในสเปน ที่มีความจุทั้งสิ้น เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่ง ถือเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปอีกด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่สิบสอง เขากล่าวสั้นๆว่า ฉันคิดว่าถ้ามีการสร้างใหม่ มันจะดีสักกว่านะ คอมเมนต์ที่สิบสาม การออกแบบปรับปรุงสนามแห่งนี้ในแบบที่สอง ฉันคิดว่ามันมีความคล้ายกับสนามซัปโปโร คอมเมนต์ที่สิบสี่นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สนามราชมังคลา เป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤต คนไทยบางคนอาจจะไม่รู้ความหมาย แต่ชื่อไพเราะมาก คล้ายกับชื่ออย่างสุวรรณภูมิ ส่วนคอมเมนต์ถัดมานะครับ จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยอีกคน ที่ได้มาให้ความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่า หากย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว กรุงเทพได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ตอนนั้นแบบของสนามได้รับการออกแบบอย่างสวยงาม ซึ่งสนามมีความจุอยู่ที่ แปดหมื่น ที่นั่ง แต่หลังจากโดนพิษเศรษฐกิจอย่างต้มยำกุ้งเข้าไป ทำให้ได้หลังคาแค่ฝั่งเดียว และที่สำคัญในพิธีเปิดเอเชียนเกมในครั้งนั้น กลิ่นสียังโชยเข้าจมูกเป็นช่วงๆอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่ สิบหก คนนี้เขากล่าวว่า จากความจุที่ ห้าหมื่น กว่าที่นั่ง แต่มีการลดขนาดลงโดยการติดเก้าอี้ให้เหลือ สี่หมื่น กว่าที่นั่งเท่านั้นเอง แล้วมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สนามมีดิ่งของบ้านเรา ถ้าปรับปรุงทำหลังคาให้เต็มรอบสนาม แล้วทาสีโทนสีแดง ตามสีเสื้อของเวียดนาม ก็คงจะสวยไม่แพ้กัน ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับ แอดต้องขยายความนิดนึงนะครับ สนามมีดิ่งสเตเดียมที่กล่าวถึงนี้เป็นสนามกีฬาในกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม โดยมีความจุอยู่ที่ สี่หมื่น ที่นั่ง และเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศเวียดนามนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ที่มีต่อแบบการปรับปรุงของสนาม ราชมังคลากีฬาสถานของแฟนบอลชาวไทยเรา และก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากช่อง บี ดี วี เอ็น สามหกห้า มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าถ้าเกิดมีการปรับปรุงสนามราชมังขึ้นมาจริงๆ ถ้าให้เพื่อนๆเลือกระหว่างแบบที่หนึ่ง ทำหลังคาทั้งสองด้าน และแบบที่สองแบบไม่มีลู่วิ่ง เพื่อนๆคิดว่าแบบไหนจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกิน บุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ